เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ Mitsubishi Lancer เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับรถปี ศูนย์สอง นะครับ นะครับภายในยังสะอาดนะครับ ขายกันถูกๆเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถปี ศูนย์สอง ครับ Mitsubishi Lancer ตัวสีมี แตกบ้างครับตามนี้เลยครับตามรูปนี้เลย บางจุดเท่านั้นครับแต่โดยรวมแล้วยังโอเคครับยังสวย ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนนะครับ สบายๆไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝนราคาถูกๆนะครับ เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีที่จอดนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับใช้งานได้ปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหล พิกัดดูรถอยู่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มิตซูปี ศูนย์สอง ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ